สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยจะมาเพาะขึ้นฉ่ายให้กับทุกคนดูกันนะคะ เพาะขึ้นฉ่ายยังไงไม่ให้เปลืองพีทมอสนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาผสมดินสูตรนี้ใช้เพาะผักได้ทุกชนิดค่ะ แล้วก็เราจะใส่พีทมอสแค่นิดเดียวโรยตรงด้านหน้าแค่นั้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราจะใช้เป็นดินผสมขี้ไก่ค่ะ เพื่อให้ต้นกล้าของเราเมื่อเขางอก แล้วก็เขาเจริญแล้วมีรากแล้วให้เขาลงไปกินปุ๋ยนะคะทำให้ผักที่ปลูกลงในถาดหลุมของเรา เขียวสวยแล้วก็อยู่ในถาดของเราได้นานเป็นเดือนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมดินสำหรับรองก้นถาดก่อนนะคะ ดินตัวนี้เป็นดินผสมขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ ใส่ประมาณ กิโลครึ่งนะคะ ครึ่งถุง แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็โรยดินลงไปให้ทั่วนะคะ นิดเดียวนะคะ อย่า อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นิดเดียวพอ หลังจากนั้นเราก็จะเอาพีทมอสโรยด้านหน้านะคะ พีทมอสต้องใช้เป็นพีทมอสสำหรับ เพาะต้นกล้านะคะ เนื้อเขาจะละเอียดนะคะ นี่คือพีทมอสเพาะต้นกล้าค่ะ โรยด้านหน้า ปุ๋ยที่เราผสมลงไปนะคะ ปุ๋ยขี้ไก่ที่เราผสมลงไป เมื่อเมล็ดงอกแล้วนะคะ ต้นเขามีรากแล้ว เขาจะได้ลงไปกินอาหารนะคะ ทำให้เราเก็บต้นกล้าไว้ในถาดได้ เดือนกว่าเลยนะคะ เป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าขึ้นฉ่ายกว่าจะโตนะคะ ต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะคะ เขาถึงจะมีใบแท้ เขาจะได้มีอาหารไว้เลี้ยงต้น อ่อนของเขานะคะ โรยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนั่นจะเกลี่ยนะคะ แล้วก็รดน้ำค่ะ เมื่อทำการเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยนะคะ ด้านหน้าเราจะเติมเป็นพีทมอสแบบบางๆนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็จะทำการรดน้ำให้ฉ่ำนะคะ เนื่องจาก การเพาะขึ้นฉ่ายนะคะ จะค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการงอกนานนะคะ อย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาถึงจะงอก ตัวนี้แนนจะทำการปรุงดินเสร็จแล้วก็จะรดน้ำให้ฉ่ำนะคะ เพื่อเวลาที่เราโรยเอาเมล็ด ขึ้นฉ่ายลงไปแล้วเมล็ดเขาจะได้ติดนะคะ เนื่องจากติดดินลงไปเลย จะได้ไม่ลอยขึ้นมานะคะ สำหรับการรดน้ำนะคะ แนนจะใช้ บัวรดน้ำแบบ สองพัน รูของแนนนะคะ ตัวนี้ที่ให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ เป็นตัวที่แนนใช้รดได้ทั้งผักโตนะคะ แล้วก็ผักอ่อนนะคะ ก็ตัวนี้ระดับแรงของน้ำนะคะ เขาจะเป็นละอองฝอยดีมากๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ เมื่อเราได้ ดินที่พร้อมปลูกนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความฉ่ำนะ รดแบบให้ฉ่ำเลยนะคะ ก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ที่เราต้องการปลูกลงไปนะคะ เมล็ดพันธุ์ที่เห็นเป็นขึ้นฉ่ายก้านแดงนะคะ หรือขึ้นฉ่ายตัวนี้แนนสั่งมาจากจีนนะคะ ก็จะทำการโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปนะคะ ให้พอประมาณนะคะ นี่ก็จะประมาณแบบหยิบมือนะคะ ก็ให้เขาขึ้นเยอะๆได้เลย เพราะว่าเวลาที่เราถอดต้นกล้าไปปลูกก็คือปลูกทีละหนึ่งหลุมเลยก็ได้หนึ่งกอเลยนะคะ ใหญ่มากๆเลย ทำแบบนี้นะคะจนเสร็จเลยค่ะ ตัวนี้เป็นขึ้นฉ่ายสี ขึ้นฉ่ายยักษ์นะคะ เมื่อกี้เป็นขึ้นฉ่ายก้านแดงนะคะ นี่เป็นขึ้นฉ่ายเซเลอรี่นะคะ แนนจะ หว่าน อันนี้จะเม็ดใหญ่กว่า แนนจะหว่านก็คือในหนึ่งถาดใส่สองชนิดนะคะ สำหรับใครที่อยากได้เนาะก็จะได้ต้นพันธุ์สองชนิดเลย ตัวนี้ไม่ต้องใช้ดินกลบนะคะ เนื่องจากเมล็ดของเขาค่อนข้างที่จะงอกยาก ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาถึงจะงอก ในระหว่างที่เรารองอก อย่าปล่อยให้พีทมอสแห้งนะคะ ต้องสเปรย์น้ำนะคะ ต้องสเปรย์น้ำให้เขา ชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตั้งในร่มที่มีแสงสว่างค่ะ พยายามอย่าใช้สายยางนะคะ หรือว่าน้ำที่ฉีดพ่นทำให้เมล็ดของเขาหลุดออกจากถาดนะคะ ก็คือแนนจะโรยแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราค่อยกดลงนะคะ เพื่อความกระจายตัว อันนี้เป็นซิลเลอรี่นะคะ ขึ้น ขึ้นช่ายยักษ์นะคะ แล้วแนนก็จะกด กดให้ เอ่อ เมล็ดของเขาฝังลงไปนะคะ อันนี้แนนรดน้ำจนฉ่ำแล้ว ดังนั้นแนนจะไม่รดน้ำนะคะ รอช่วงเย็นว่าน้ำในพีทมอสของเรา แห้งไหมนะคะ ถ้าไม่แห้งเราก็ปล่อยไว้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ อย่าใส่ดินจนเต็มมากนะคะ เวลาที่เราใส่ดินจนเต็มมาก เวลารดน้ำ น้ำของเขาก็จะท่วมนะคะ ทำให้ เมล็ดของเราไหลไปหากันนะ มันจะเวลาที่เขางอกมันจะไม่สม่ำเสมอนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือข้อควรระวังนะคะ ใส่ดินไม่ต้องเต็มมากนะคะ ให้เหลือช่องว่างให้เราเห็น พื้นที่ของถาดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรองอกแนนจะถ่ายอัปเดตให้กับทุกคนดูกันค่ะ